เมื่อวานนี้กิจกรรมการเก็บตัวประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดินทางมาถึงวันที่ สาม แล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยนางงามทั้ง ยี่สิบสี่ คนได้เดินทางไปยังวัดภูพนมดี จังหวัดอำนาจเจริญ แหล่งท่องเที่ยวลือชื่อที่มีเจดีย์หินพันล้านก้อน สูงกว่า สามสิบ เมตร สร้างอย่างสวยงาม ตั้งอยู่บนภูหินทราย เด่นตระหง่านเห็นยอดแหลมจากด้านล่าง ล้อมรอบด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ในป่าชุมชนที่มีความสมบูรณ์ซึ่งปัจจุบันวัดภูพนมดีได้รับการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนา และเป็นที่ประดิษฐานพระศรีรัตนตรัย พระศรีรัตนตรัยรัตน์นะครับ พระพุทธรูปสีขาวริมหน้าผา พร้อมสิ่งเคารพ พร้อมเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายครับ ในวันนี้นะครับ คณะนางสาวไทยเนี่ยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวชุมชนครับ โดยได้ร่วมกิจกรรมบวชต้นไม้ การอนุรักษ์ป่าและสิ่งแวดล้อมตามวิถีพุทธร่วมกับชาวบ้านอีกด้วย งานนี้แน่นอนนะครับว่า True ห้า จี ในฐานะผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์ครบวงจรได้นำเทคโนโลยีสื่อสารอัจฉริยะสุดล้ำของ True ห้า จี มาร่วมสนับสนุนการประกวดนางสาวไทย สองพันยี่สิบสอง เพื่อเฟ้นหานางสาวไทยคนที่ ห้าสิบสาม ที่ Sweet Smart Strong สวยครบ ช่วยส่งเสริมนวัตกรรม และการท่องเที่ยวภายใต้แนวคิดกำเนิดใหม่ไปด้วยกัน ความพิเศษในครั้งนี้ของ True ห้า จี ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนั้น ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์การรับชมการแข่งขัน ผ่านทางช่องทาง True for You รอบวัน Prelim และ Final ในวันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์นี้ครับ
ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ห้า และ หก กุมภาพันธ์นี้ทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ